Bungky and Buki Family. Nóng thay này. Sẽ hại ai? Đừng mai ra bà ba. Hãy bà ba mày lấp Gặp ban là Thích từng ban Thích từng ban vào. กี่ไม่อยู่บ้านยายแล <avenues. c oughs> <c oughs> ้วหรอเบื่อเบื่อกับการ act ที่เซจีวัน go home และวที่เซกับการอ่ t you you don't want to stay in a grandma s house โบดเออเบื่อทำไมอะลูกก็มันไม่มีที่เล่นนะไม่มีที่ เืแล้วให้ป๋ามารับเปล่าวะให้ไม่เอาวะ่ะให้ป๋ามารับกลับบ้านเปล่าวะไม่รับวะ่ะอา้าวไม่รับแล้วจะกลับยังไงล่ะไม่มีใครไปส่งอ่ะฮะอย่าให้าอากีไปอากีไปโรงเรียนลูกอากีอยู่มหาลัยลูกไม่อยากให้อากีมารับเมกี้เดี๋ยวคืนนี้เรานอนก่อนแนละ้วเดี๋ยวเขาค่อยกลับบ้านพรุ่งนี้นะได้ไหม ไม่ได้อ่ะย่งไม่ได้ยังยังกลับบ้านแย่แล้วนลายังกลับบ้านแย่แล้วละกกบบเราค่อยกลับพรุ่งนี้นะไม่อาไม่อา嘛่ลี่ป๊าไปทุระลูกมาหาแม่มา aku dia. Mama, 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 okay.